ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction กัน แต่ว่าไม่ใช่ เอ็ม วี นะคะ วันนี้จะมาทำ reaction series เรื่อง Snowdrop นั่นเองที่กำลัง stream อยู่นะคะ บน Disney Plus Hotstar เนาะ เอาจริงๆ เชื่อว่าคนที่ชอบ K series ชอบเกาหลีเนี่ย ไม่มีทางไม่เคยได้ยินเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นกระแสมากๆ เราเนี่ยก็ทนกระแสไม่ไหวแล้ว ตอนนี้จะดูแล้ว เห็นกระแสทั้งใน timeline Twitter มีเป็นมงเป็นมีม เดี๋ยวก็ยองโล เดี๋ยวก็ซูโฮ โอ้เต็มไปหมด อีกจุดหนึ่งที่ทำให้อยากดูมากๆก็คือทุกคนบอกว่ามันพลิกล็อกมากเหมือนแบบเดาอะไรไม่ได้ ต้องแบบลุ้นทุกตอน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจ เพราะว่าได้ยินมาว่าคนเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับเนี่ย เป็นทีมเดียวกับซีรีส์เรื่อง Sky Castle ซึ่งอันนั้นก็คือแบบสุดยอดแห่งความพลิกอยู่แล้ว อันนี้ก็คงจะต้องพลิกไม่แพ้กันนะคะ อีกอย่างที่ทำให้ตัดสินใจดูเลยตั้งแต่ยังไม่รู้แบบเนื้อเรื่องอะไรใดๆก็คือนักแสดง เพราะว่านางเอกเรื่องนี้ก็คือพี่ชิชูจีซูของเรานะคะจาก Blackpink เนาะเป็นเรื่องแรกของจีซูเลยก็ต้องดูสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วพระเอกก็คือพี่จองเฮอินไปอีกคือหล่อมากความสามารถผลงานผ่านมาแล้วหลายเรื่อง โอเค ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูละครกันเผื่อมีใครแบบว่ายังไม่เคยได้รู้เลยว่า Snowdrop เนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นซีรีส์ย้อนยุคนะคะ base อยู่ตอนปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เขาบอกว่าเป็น romance แต่เราเห็นคนเขาชอบแซวกันใน Twitter ว่าแบบนี่ romance จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้น่าจะได้รู้คำตอบกันนะคะ แล้วก็ผู้กำกับเขาบอกไว้ด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยคือตะเวนถ่าย location กันทั่วประเทศเลย เพื่อหาฉากที่ real ที่สุดเนาะที่เหมือนที่สุด แล้วเรื่อง Snowdrop ในภาษาเกาหลีเนี่ยชื่อว่าซอยคังฮวาใช่ไหมคะคำว่าซอยตัวนี้แปลว่า snow แปลว่าหิมะเลยนะทุกคน ก็คือเป็นดอกไม้ที่บานท่ามกลางหิมะในฤดูหนาวนะคะ เขาบอกว่าก้นใหม่หรือว่าภาษาดอกไม้ของดอก snowdrop เนี่ยนะคะ คือฮิมังความหวังแล้วก็เวียนการปลอบประโลม ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราทนความหนาวเหน็บอันนี้ไปอีกนิดเดียวเนี่ยฤดูใบไม้ผลิมันก็จะรอเราอยู่ข้างหน้าแล้ว แบบความหวังความเบิกบานก็รอเราอยู่นะคะ อ่ะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ relate กับเรื่องนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ใบไม้ผลิหนึ่งเก้าแปดเจ็ด Hosu Women's University <laughs> เห็นคำว่า Women's แล้วก็คิดถึงอีฮวา Women's นะคะเฮ้ยคล้ายอีฮวามากเลยเดี๋ยวนะ <laughs> ตกใจ แต่ว่าที่เกาหลีทุกทุกที่ก็จะเป็นภูเขาอะนะ ก็จะคล้ายๆกัน สวยมาก ร้องเพลง โอ้ คนนี้เล่น Love Playlist
백 프로 영로 학생.
โอ้ยจีซูน่ารัก น่ารัก น่ารักมาก พี่ชูน่ารักมาก เดี๋ยวก่อนแบบมัลทีสก็คือแบบเป็นยุคที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ น้องๆ น้องๆ ไม่เข้าใจได้เลย
삼십 초 안에 받아야 되는 거 알지?
ต้องรับภายในสามสิบวิเลยเหรอ
예외는 없다.
วางเลยเหรอ อ๋อนี่คือเพื่อนแกล้งเหรอ <laughs> โอ้โห พี่ชิชู ตื่นมาแล้วสวยอย่างนี้เลยเหรอ งง อ๋อ คือแสดงว่าแบบถ้าเกิดว่ามีใครโทรมาก็แบบเหมือนว่าฮอตนะ
내려오냐고.
อ๋อ คุณยาย <laughs> อ๋อ เพิ่งเพิ่งเคยเห็นว่าแบบข้างหน้าจะมีเป็นโต๊ะวางน้ำชาเล็กๆแบบนี้ด้วย
창립 삼십 주년을 맞아 각하의 안녕과 조국 번영을 위해
อ้าว โอ้ อย่าแข่งกันอย่าแข่งกันด้วยเรื่องนี้แต่ก็นะมันเป็นการเหมือนแบบโชว์ความเขาเรียกอะไรความใจความ loyalty ความซื่อสัตย์เนาะอ๋อ มีผ้าให้วะหรือว่าพกมาเองวางแผนมาแล้วว่าวันนี้จะเล่นใหญ่ ว้ายอยู่ดีก็โผล่มาย่างอยู่อย่างเงี้ย คุณพี่อยู่ดีก็โผล่มาเลยแบบว่าไม่มีแบบว่าอะไรปูมาก่อนเลยโผล่มาย่างหมูเลยเหรอ ใส่ใส่ใส่ขนมในนิ้วเหมือนเราตอนเด็กๆถ่ายมาแบบหล่อปังมากไม่อยากจะเชื่อว่าควันย่างหมูทำให้แบบมันดูเหมือน เอ็ม วี ได้แต่มันคือควันย่างหมูอะ เช็คชื่อ อันนี้คือภาพจริงมากไม่ว่าจะเป็นยุคไหนนะคะก่อนเช็คชื่อหอปิด ร่วมใจเป็นหนึ่ง <laughs> ร่วมใจวิ่ง อันนี้เหมือนจะเป็นฉากที่อยู่ใน trailer ไหมเหมือนเคยเห็นที่วิ่ง
언니! 빨리!
เกาหลีมันเป็นเขาเวลาวิ่งอ่ะคือเหนื่อยมากมันแบบเราจะแบบหายใจไม่ทันอ่ะ get ใช่ไหมเหมือนเวลาวิ่งเยอะๆแล้วแบบมันแสบ <laughs> พี่จีจู ยองโล ทิ้งไปก่อนนะอะไรปิ่นโตหรืออะไรเนี่ยขึ้นไปก่อนเถอะขึ้นไปก่อนเถอะเอาเอาเอาเป็นคนดีเอาลงไปเอาโดนหักคะแนนอย่างเดียวก็ว่าไปนะจะให้เข้าหอหรือเปล่าโอ้ยชุดนอนน่ารักมากเลยอ่ะ ตายแล้ว คุณยองโนมาไม่ทันหรอแล้วคือคุณลุงนับครบเหรอ <laughs> คุณลุงรู้ว่ายังขาดหนึ่งคนเนี่ย
영로요?
ทุกคนจะบอกว่าถ้าลองสังเกตดีๆอ่ะเวลาเขาออกเสียงยองโรอ่ะเขาจะออกเสียงว่ายองโนเพราะแบบ มันเป็นเหมือนกฎการออกเสียงคนเกาหลีลองฟังดูนะแบบมันจะเป็นยองโนตายแล้วครูเตรียมไม้เรียวมาแล้ว
그
ร่วมด้วยช่วยกัน
어제
โอ้ดูทำหน้าทำหน้าอย่างนี้ใครก็ต้องช่วยหรือเปล่าพี่จีซูเล่นดีอ่ะคือจัดเต็มกันทุกคนใส่สูทมาทุกคน
오광 태 씨?
และนั่งต่อมาคิดไฟรอเล่น <gasps> รักแรกพบ Oh my god ตาแล้ว Oh my god ไฮทัชไฮทัชคิดซะว่าไฮทัช เอ้า มันออกมาถึงอันนั้นจะเป็นมาขีด
파트너부터 정하는 게 어때요? 두 장 있는 데
มีตัวละครด้วย
않으렴
ในห้องมีโปสเตอร์ดาราแน่ๆเนี่ยที่ไม่ยอมเปิดประตูให้เพื่อนดูเนี่ย
오 늘 파트너와 한 장?
속절 속절 남성분들 소지품으로 골라골라 딜할까요?
ชอบความที่ทุกคนใส่สูทมากเลยรู้จริงจังเหมือนแบบมาสมัครงานถ้ามีคนหยิบ mini heart ออกมาทำไงเนี่ยแต่มันยังไม่ถึงยุคนั้นเนาะ <laughs> อ๋อคือใช้ของใช่ไหมมาให้เลือกว่าจะเลือกอะไรแล้วได้เป็นคู่ตายแล้วตายแล้ว เล่นเป็นตัวเองมากอันเนี้ยเล่นเป็นตัวเองมาก
Get one day.
เอา โอ้ยหล่อโอ้ย
One way.
น่ารักอ่ะ ไม่มีตังค์เหรอ
다음에 올게요.
<laughs> เออค่อยซื้อวันหลัง ไปซื้อเร็วค่ะคุณพี่ไปซื้อไปซื้อแล้วตามบอกไปไปซื้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ฉากสวยมากอ่ะ
저기요.
โอ้
부담 갖지 말고 가세요.
อ้าว
저기요.
อ๋อมีคนอ๋ออ๋อแย่แล้ว เธออย่าเพิ่งไปตามเขาเขาไม่ดูอ่ะตาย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 
아, 나쁜 놈!
โอ้ตายเอาการแสดงหนึ่ง
성현이랑 음악회 왔잖아. 내가 모를 줄 알아? 내 말이 틀려? 맞잖아! 해보라니까!
โอ้ซื้อไม่ซื้อคุณตำรวจซื้อไม่ซื้อ
가자. 잡채달.
คนมันจะคู่กันนะคนมันจะคู่กัน
배우해도 되겠던데요. 노래 실력은 별로지만.
<laughs> ไม่ได้คุณพี่มันอาชีพเขา <laughs> ไม่ได้อย่าพูดแบบนั้นต้องกลับมาร้องเพลง <laughs> อ๋ออ๋อไปต้องไปดูไปตามอุ้ยคนนี้ก็เล่นหรอ
경 찰아.
ดาราเยอะมากเลยนะเรื่องเนี้ย
교수님, 어?
ยางแบนเลย
들어가신 거예요? 어, 수학 아직 안 갔나? 바로는 힘들겠는데요?
เธอเจาะหรือเปล่าเธอเป็นคนทำหรือเปล่าใครเป็นคนทำ
드디어 강물이 흐른다. 이상.
จะโดนจับไหมนี่โอ้ my god ตาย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  <gasps> หอปะหอนางเอกปะเนี่ยโอ้ my god ปีนอีกแล้วเหรอโอ้ตาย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 โอ้อายะอายะเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยหอที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยเข้าไปง่ายอย่างนี้เลยหรือจ๊ะถามจริงแล้วคือเป็นห้องนางเอกพอดีด้วยเลยเหรอแม่เจ้าอุนมยองโชคชะตาจริงๆนะคะชีวิตโอ้ยโดนยิงโอ้ยตายสาวสาวแบบอ๋อจบตรงนี้แล้วค่ะจบตรงนี้แล้วค่ะก็คือจบแบบค้างจริงคาดเดาไม่ได้ตามที่ทุกคนบอกไว้นะคะนี่เดี๋ยวต้องรีบไปดูต่อเพราะอยากรู้ว่าสรุปว่าซ่อนยังไงเพราะว่าห้องมันก็เล็กมากน่าจะแบบไม่มีทางหนีได้นะที่จริงหลังจากดูสอง อี พี ส่วนตัวความรู้สึกเราแอบเซอร์ไพรส์ที่แบบมันมีหลายมุมหลายแบบ storyline นะคือเรานึกว่ามันจะเน้นแบบความ romance อย่างเดียวแต่ว่ามันมีความตื่นเต้นในมุมอื่นๆเยอะมากดูแบบมีปมของหลายคนแล้วก็เราอ่ะเป็นคนชอบดูแบบพวกภาพแสงสีในละครใช่ไหมคือถ้ามันสวยมันก็จะยิ่งทำให้เราอยากดูแล้วคือเรื่องนี้แบบภาพสวยมากเขาเกรดสีออกมาแบบน่าดูมากๆอ่ะมันแบบเหมือนหนังเลยแล้วก็การแสดงก็คือพี่จีซูเป็นเรื่องแรกแต่ว่าเล่นดีมากเลยคือสีหน้าในการสื่ออารมณ์ของเขาต่ ต่างๆ คือไอ้พวก part ที่แบบเป็นความดุกดิกดุกดิกกันนั้นก็คือแบบเหมือนเขาอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าตรงดราม่าหรืออะไรเงี้ยคือแสดงออกมาได้ดีมากนะคะ พี่แฮอินก็คือ นะนักแสดงอยู่แล้วเล่นดีมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆก็คือแบบคับจอแน่นมากคือมีนักแสดงเยอะมากๆนะเมื่อกี้ทั้งแบบรุ่นเด็กรุ่นผู้ใหญ่ที่แบบว่าดังๆ เพื่อนในห้องไหนคนก็คือมาจาก playlist เยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครดูพวกเว็บดราม่าบ่อยๆก็ต้องจำหน้าได้นะคะ แล้วก็อย่างของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ตัวผู้อำนวยการก็เป็นคุณแม่ใน Sky Castle แม่บ้านแฝดใช่ไหมคือแบบ casting อลังการยิ่งใหญ่มากที่จะมีแบบดาราเยอะขนาดนี้อ่ะอีกอย่างที่ชอบก็คือสวยมากพวกฉากสมัยก่อนที่เขาเอามาให้ดูไม่ว่าจะเป็นทั้ง costume ต่างๆ หรือว่าพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆหรือว่าพวก location พวกร้านอย่างเงี้ยคือสวยมากโรงเรียนที่นางเอกอยู่ก็สวยมากๆ มันมันน่าดูไปหมดเลยอะถ้าเป็นน้องๆ อาจจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ยุคสมัยนี้แบบไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วอย่างแบบพวกเทป หรือว่าถ้าชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูด้วย ก็อาจจะแบบว่าได้ nostalgic แบบว่าได้คิดถึงตอนเด็กๆ เพราะมันก็จะต้องมีแบบสิ่งของ object ต่างๆ ที่ทำให้นึกถึงสมัยก่อนเนาะไม่รู้ว่าเมื่อกี้ทุกคนดูไปด้วยกันเนี่ยชอบ part ไหนหรือชอบจุดไหนเป็นพิเศษบ้างยังไงก็คอมเมนต์ลงมาบอกกันด้านล่างได้นะคะ มาพูดคุยกันเนาะเดี๋ยวเนี่ยจะต้องรีบไปดูต่อแล้ว เดี๋ยวจะพลาดเดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเขาจะโดน spoil เพิ่มเยอะกว่านี้อีก เวลาเขา cap กันมาแบบว่า ซีนนี้มันอย่างนี้ได้ยังไง อะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเออแล้วแบบมันจะ lead ไปถึงตรงนั้นได้ยังไง ตอนนี้ก็คืออยากดูมากนะคะ ก็สำหรับใครที่เมื่อกี้ดูไปด้วยกันแล้วอยากไปดูต่อแล้ว ก็รีบไป stream นะคะทาง Disney Plus Hotstar เนาะนอกจากจะมีแบบหนังดิสนีย์การ์ตูนดิสนีย์ต่างๆ แล้วแอนิเมชันต่างๆ ก็ยังมีเกาหลีอย่างนี้ให้ดูอีกด้วยปังมากนะคะ อย่าลืมไป stream กันเนาะ Snowdrop นะคะซอยกังฮานะจ๊ะ ก็หวังว่าวันนี้จะสนุกสนานกันนะคะ มานั่งดูพี่จีซูพี่เฮอิน แล้วก็นักแสดงมากมายด้วยกันเนาะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามา reaction อะไรแบบนี้สนุกสนุกอีกให้ดูกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะทุกคน บ๊ายบาย